แล้วก็ให้ความรู้เนี่ยมันซึมซับเข้าไปตัวของผู้เรียน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความล้มเหลวเนี่ยที่เรามีที่เราทำให้น้องๆหรือว่าลูกของเราเนี่ย ไม่ชอบการเรียนรู้ อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณพ่อคุณแม่เองอย่างเดียวแหละแต่ผมคิดว่ามันเป็นความผิดของพวกเราทุกคน ที่เป็นผู้ใหญ่ครับผมที่มีหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็ดูแลเด็กๆเหล่านี้มากกว่านะครับ คือทำไมถึงล้มเหลว อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพเอาแบบสถานการณ์ปัจจุบันเลยก็ได้ครับผมคือการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณตอนปีที่แล้วเดือนมีนา แล้วมันก็เริ่มแบบแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกวดวิชาหรือว่าในโรงเรียนเองก็ตามจริงไหมครับผม เพราะว่าเรามีโควิดรอบแรกประมาณช่วงนั้นต้นปีที่ผ่านมาครับผม แล้วก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้แล้วก็จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับผม เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงในการเรียนของน้องๆเขาเนี่ยมาเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งจริงๆเนี่ยพอแค่พูดว่าเป็นการเรียนเฉยๆเนี่ย มันก็รู้สึกแบบน่าเบื่อแล้วครับผมตัวเราเองเป็นผู้ใหญ่เรายังรู้สึกว่าโอ้โหเรียนอีกแล้วเหรอต้องไปเรียนเหรอ คือการเรียนเนี่ยมันกลายเป็นคำที่ถูกปลูกฝังมาว่ามันต้องน่าเบื่อครับผมแล้วบางทีสำหรับเด็กบางคนนะครับผมมันอาจจะต้องยากด้วย อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆในระบบการศึกษาของเราเพราะว่า ถ้าเกิดว่าลองนึกภาพตามนะครับผม สมมุติว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกครับผม แล้วก็มันไม่ได้ยาก คือคำว่ายากเนี่ยผมหมายถึงว่า เราสามารถทำอะไรยากๆได้แต่มันควรจะมีขั้นตอนและมี step ของมันมันเหมือนกับว่าค่อยๆครับผม ทีละ step อย่างช้าๆจากง่ายมากๆง่ายแบบสุดๆเป็นง่ายมากๆง่ายมากๆเป็นง่ายนิดนึงง่ายนิดนึงเป็นง่ายแล้วก็ง่ายง่ายขึ้นมาแบบอีกหน่อยแล้วก็ค่อยๆยากยังไม่ยากนะครับผมเป็น step แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนการเรียนรู้เขาค่อยๆเติบโตแล้วมันจะไม่ได้เจออุปสรรค ในการเรียนที่มันเรียกว่าความยาก เนื่องจากว่าความยากเนี่ยคือวิชาต่างๆนะครับผมรู้ว่ามันมีความยากในตัวของมัน แต่น้องๆที่เขาเรียนวิชาอะไรก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นลูกของเราเองเนี่ยไม่ชอบวิชานี้หรือว่าเกลียดเลยวิชานี้หรือว่าชอบวิชานี้มากๆผมอยากให้คุณแม่ลองมองดูครับผม วิชาที่เขาชอบเนี่ยเขาจะทำได้แต่วิชาที่เขาไม่ชอบส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชอบไม่ชอบเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เขาแบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่มันคือ สิ่งที่เขาสามารถทำได้ครับผม คือวิชาหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะไม่ได้ไม่ชอบมันครับผมแต่เขามักจะไม่ชอบสิ่งที่เขาทำไม่ได้ ดังนั้นถ้าอันนี้มันคือ key เนี่ยเราสามารถทำให้ ทุกอย่างที่เขากำลังเรียนอยู่เนี่ยให้เขาทำได้แล้วค่อยๆทำได้แล้วก็ทำได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ความรู้สึกชอบในวิชานั้นนะครับผมมันก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ควรที่จะแบบเหมือนข้ามจากง่ายแล้วไปยากมันควรจะเป็น step เหมือนซอยให้มันเล็กครับผมแล้วมันจะค่อยๆมีความรู้สึกที่ดีต่อวิชานั้นในการเรียน แล้วสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นความล้มเหลวอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันคือวิธีการมองครับผมในเรื่องการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์เนี่ยผมอยากจะเหมือนพูดในฐานะที่เป็นคนสอนด้วยเหมือนกันคือผมมีสอนทั้งออนไลน์แล้วก็สอนแบบออฟไลน์นะครับผม ถ้าถามผมนะครับผมมั่นใจว่าการเรียนแบบออฟไลน์เนี่ยหรือว่าการเรียนแบบสดเนี่ย ยังไงก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการเรียนออนไลน์ นะครับผมรู้ว่าอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทราบดี ซึ่งพอเราได้เปลี่ยนวิธีการสอนแล้วก็วิธีการเรียนของพวกน้องๆเนี่ยมาเป็นแบบออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีแรงต้าน พอมันมีแรงต้านเนี่ยหรือว่ามันมีการเขาเรียกว่า adaptation นะครับผมในการแบบที่จะ adapt ตัวเองเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมมองเห็นแล้วก็ได้ยินมาส่วนใหญ่เนี่ย การเปลี่ยนแปลงแบบนี้เรามักจะไปโฟกัสไปที่ตัวเด็กค่อนข้างเยอะครับผมเหมือนเขาเด็กกลายเป็นรับภาระการเปลี่ยนแปลงนี้คนเดียว มันคือการที่เขาต้องตั้งใจมากขึ้น เหมือนต้องมีสมาธิกับการเรียนมากขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าวิชาที่เขาเคยเรียนในห้องเรียนเนี่ยคาบหนึ่งประมาณ 45-50 นาทีหรือ50 นาทีเนี่ย เขาก็ฟังคุณครู ที่เป็นแบบตัวเป็นๆนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องกลับมาเป็นนั่งแล้วก็มาเรียนผ่านจอแบนๆเนี่ยแล้วคุณครูก็สอน คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองชวนคิดนะครับผมให้คุณพ่อคุณแม่ลองคิดดู คือคุณพ่อคุณแม่เคยเรียนแล้วแบบ เหมือนเรียนออนไลน์ด้วยนะครับผม หรือว่าดูอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้เป็น entertainment นะไม่ได้แบบเพลิดเพลินนะครับผมคุณพ่อคุณแม่สามารถโฟกัสในสิ่งที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยได้นานขนาดนั้นจริงๆครับผม50 นาทีหรือว่าแบบตั้งครึ่งชั่วโมง คือผมอยากจะบอกแบบนี้ว่ามันยากมากยากมากจริงๆนะครับผมและจริงๆแล้วสมองของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้นด้วย แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้นเราใช้มันแบบนั้นเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิชาหรือว่าเป็นคาบต่อคาบเนี่ยมันจะยิ่งเหนื่อยมันจะยิ่งแบบ เหมือนล้าเลยครับประสิทธิภาพในการเรียนของน้องๆเขาเนี่ยมันก็จะไม่มีผลหรือว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์ขนาดนั้นตามที่เหมือนเราคาดหวัง หลังจากนั้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าคุณครูเองครับผมคุณครูก็จริงๆแล้วมีส่วนที่แบกรับภาระของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เหมือนกัน อยากให้ชวนคิดดูนะครับผม คุณครูที่สอนออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็นวิชาแบบเลขหรือว่าวิชาภาษาเองก็ตามเนี่ยหรือวิชาอะไรก็ตามนะครับผม เราสอนออฟไลน์มาเป็น 10 ปีเราจะมี material ในการสอนถูกไหมครับผมเอกสารในการสอนหรือว่าอาจจะมีสไลด์หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมแบบนี้ แต่พอการเปลี่ยนแปลงนี้มัน kicks in หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณครูยังใช้ material แบบเดิม วิธีการถ่ายทอดหรือวิธีการสื่อสารแบบเดิมเนี่ย ผมชวนคิดนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คิดว่า มันจะมีประสิทธิภาพไหมครับผม มันเหมือนว่าผู้ส่งสารเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน ผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็พยายามอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขายังส่งสารแบบเดิมแต่มันจะโดนไดลูทครับผมหรือมันจะถูกเจือจางผ่านแบบระยะทางทางไกลแล้วก็จากแบบสอนสดที่เห็นตัวเป็นๆอยู่ในบรรยากาศห้องเรียนใน สิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเรียนในห้องเรียนแบบนั้นเนี่ยมันถูกไดลูทหรือว่ามันถูกเจือจางไปแค่ผ่านหน้าจอแบบ เขาเรียกว่าแบนๆแบบเนี้ย คุณภาพที่เขาส่งมามันก็ต่ำอยู่แล้วครับผมคุณภาพในการเรียนของลูกเนี่ยที่จะเรียนหรือว่าไปรับมาเนี่ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะมันเจอการเปลี่ยนแปลงด้วยสมาธิต้องมากขึ้น โฟกัสต้องแบบมีแล้วอาจจะนะครับอาจจะเฉยๆนะสำหรับน้องบางคนนะครับผมอาจจะมีพ่อแม่เนี่ยนั่งข้างๆเล็งอยู่ด้วยว่ากระดิกนิ้วหรือเปล่าเนี่ยหรือขยับตัวหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เขาแบบเรียนยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ผมเลยพูดสิ่งนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้คุณแม่ใจเย็นๆนะผมอย่าเพิ่ง ไปโยนหรือว่าแบบเหมือน สรุปว่ามันไม่ดีหรือว่ามันแย่ขนาดนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันจะค่อยๆกลายเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยก็อาจจะเป็นได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ตอนเนี้ย เราควรจะเหมือนค่อยๆประนีประนอมครับผมเพราะว่าการสอนไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามนะครับ คือผมคิดว่าหัวใจสำคัญจริงๆในการเรียนเนี่ยหรือว่า key message ที่คุณครูอยากจะถ่ายทอดออกไปให้นักเรียนได้ในคาบนั้นในวิชานั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ประมาณแค่ 15-20 นาทีใน 50 นาทีนั้นเผลอๆอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยครับผม ดังนั้นบางทีสิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำ ที่มันพยายามจะสร้างบรรยากาศไล่เลียงความเข้าใจเพื่อจะดึงความสนใจหรือว่าโน้มน้าวให้นักเรียนหรือผู้เรียนเนี่ยเขาคล้อยตามแล้วก็ให้ความรู้เนี่ยมันซึมซับเข้าไปตัวของผู้เรียนมันเลยทำให้มันต้องใช้เวลาหรือว่าขยายความอย่างผมอย่างเงี้ยผมพูดมา 7-8 นาทีแล้วจริงๆเนื้อมันมีอยู่นิดหน่อยเองเท่านั้นจริงไหมครับผมดังนั้นบางทีน้องเขาเรียนเนี่ยเขาเก็ตเขาได้มาเสร็จปุ๊บเขาอาจจะแบบขยับไปนู่นไปนี่บ้างแล้วเขารีบกลับมาบ้างผมอยากจะเหมือน ขอร้องครับผมเหมือนอย่าเพิ่งไป strict กับเขามากหรือว่าเข้มงวดกับเขาขนาดนั้นครับ ผู้เรียนหรือว่าน้องๆเองไม่ว่าจะอายุ 12 13 เองก็ตามเนี่ยเขารู้ว่าผมเขาฉลาดเขารู้ว่าอันไหนสำคัญอันไหนมันคือ สิ่งที่เขาต้องเก็บถ้าเกิดเราเชื่อแบบนี้นะครับผมบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบเบาขึ้นแล้วน้องเขารู้สึกเบาขึ้นพอมันรู้สึกเบามันรู้สึกผ่อนคลายเนี่ย การเรียนรู้มันจะแบบเกิดขึ้นแล้วก็ kick in ได้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม นอกจากภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ ในตัวเด็กเองแล้วเนี่ยครับผมแล้วก็ตัวคุณครูเองแล้วตัวของคุณพ่อคุณแม่เองก็เหมือนกันนะครับผม คือ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำแนะนำเฉยๆ คือคุณพ่อคุณแม่ต้องไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเขาครับผมพอคุณพ่อคุณแม่เห็นวิธีการเรียนของเขาผมเข้าใจนะครับผมหลานๆหรือว่าคนที่รู้จักน้องๆเนี่ยนักเรียนที่เรียนคุณพ่อคุณแม่โทรมาปรึกษาเนี่ย เห็นแล้วบางทีเขาก็บอกว่าใจหายเหมือนกันนี่ส่งไปเรียนค่าเทอมแพงขนาดนี้เรียนแบบไม่ตั้งใจแบบไม่เคยรู้มาก่อนหลายปีเนี่ยเรียนไปแบบนี้เหรอทำไมมิน่าแหละคะแนนมันถึงน้อยผมอยากจะบอกแบบนี้ว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่นักเรียนหรือว่าตัวของผู้เรียนเพียงอย่างเดียวจริงๆนะครับผมมันอยู่ที่คนสอนด้วยผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้กำลังจะโยนความรับผิดชอบให้คุณครูนะครับผมแค่อยากจะเฉลี่ยหน่อยครับผมเหมือน ให้ทำความเข้าใจว่าผมก็เชื่อว่าคุณครูเองก็พยายามอย่างหนักแล้วพยายามอย่างมากด้วยเพราะว่ามันคงไม่ชอบอ่ะเหมือนตัวของคนสอนเองก็ไม่ชอบที่พอเขาสอนเนี่ยเขาตั้งใจสอนแต่คนเรียนเนี่ยเขาไม่ตั้งใจเรียนเขาก็รู้สึกไม่ดีครับผมแต่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงให้แบบ engage เขาเรียกว่าเหมือนจะแบบทำให้น้องๆเขาโฟกัสสิ่งที่เขาสอนได้ตลอดมันไม่ง่ายเลยครับผมมันไม่ง่ายเลยดังนั้นเนี่ย ความล้มเหลวที่เราสร้างกันขึ้นมาที่ทำให้เด็กๆหรือว่าลูกของเราเนี่ยไม่ชอบที่จะเรียนรู้ครับผม เพราะว่าเราทำให้มันรู้สึกว่ามันยากหรือว่ามันน่าเบื่อมันไม่สนุกครับผม ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนวิธีการสอนนะครับผม เพราะว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อการเรียนของพวกเขาให้มันสนุกให้มันมีคุณค่าแล้วก็ให้มันสามารถเชื่อมโยงไปกับชีวิตประจำวันของเขาได้ ถ้ามันมี3ข้อนี้นะครับผม ยังไง พวกเขาเนี่ยจะรักการเรียนรู้เพราะพวกเขาทุกคนรู้ครับผม ว่าการเรียนเนี่ยหรือการเรียนรู้นะครับผมมันทำให้พวกเขาฉลาดขึ้น แล้วพวกเขาทุกคนอยากเป็นคนฉลาดครับผมไม่มีเด็กคนไหนบนโลกอยากเป็นคนโง่ครับผมพวกเขาอยากเป็นคนฉลาดทั้งหมด นะครับผมขอบคุณมากครับ